สวัสดีครับ ผมนายชวเกียรติสุดใจจากม หกทับสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมรีกธนาจากชั้นม หกทับสี่ค่ะ กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกท่าน การแสดงต่อไปนี้เป็นตอนหนึ่งของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนวันทองสองใจ สะท้อนชะตากรรมหญิงผู้ถูกกำหนดด้วยอำนาจ ความรักและกฎเกณฑ์ของสังคม ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงเรื่องวันทองณบัดนี้ ณ กรุงศรีอยุธยา พระพันวษา กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจสูงสุด คำตัดสินของพระองค์คือกฎหมายแห่งแผ่นดิน วันทอง หญิงผู้ไร้สิทธิ์ เลือกชีวิตต้องตกอยู่ท่ามกลางความรักและอำนาจ ขุนช้างชายผู้มั่งคั่งใช้อำนาจเงินครอบครองหัวใจผู้อื่น ขุนช้างชายผู้กล้าหาญรักจริงแต่ไม่อาจปกป้องหญิงที่ตนรักได้
วันทอง เหตุใดเจ้าจึงมีสามีถึงสองคน กล่าวความจริงมา อย่าได้ได้อาจปิดบังข้า
ข้าแต่พระองค์ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจผิด ทำไมชีวิตหญิงถึงยากแท้
งั้นเองจงเลือกมาว่าจะอยู่กับใคร
หม่อมฉันเลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
เองต้องเลือก ถ้าเองไม่เลือก ก็จะทำให้มันสองคนตีกันเพราะเอง ไม่จบไม่สิ้น อย่างไร วันนี้ต้องเลือก
หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ
วันทอง เลือกฉันเถอะฉันจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีกแล้ว
อีหญิงสองผัว ชาติชั่ว
หม่อมฉันยอมรับว่าตนเองเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมด แต่หม่อมฉันไม่ใช่หญิงสองใจเจ้าค่ะ ที่ผ่านมาหม่อมฉันรักชายเพียงคนเดียวคือขุนแผน
ข้าแต่พระองค์ ความผิดทั้งหมดเป็นของหม่อมฉัน วันทองไม่ใช่หญิงสองใจ แต่นางถูกอำนาจบีบบังคับให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองเลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
ก็ดีเพราะช้างไอ้แผนก็ตัดถวายฎีกาของตัวเองคืน งั้นเองก็จงกลับไปอยู่กับแผนซะ
ไม่เจ้าค หม่อมฉันไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่กับขุนแผน
เอ็งอยากจะกลับไปอยู่กับช้างหรือ
หม่อมฉันไม่ได้รักขุนช้างเจ้าค่ะ
อะไรของเอ็งวะกับคุณแผนเอ็งก็ไม่ไปกับคุณช้างก็ไม่อยู่เอ็งจะยังไงกันแน่
หม่อมฉันขอไม่เลือกใคร
วันทองหากเจ้าไม่เลือกความผิดทั้งหมดจะตกอยู่ที่เจ้าเพียงผู้เดียว
หม่อม หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ
อีสองผัวชาติชั่วหญิงอย่างมึงอยู่ไปก็พาแต่สร้างความเดือดร้อนให้แผ่นดินไม่ใช่แผ่นดินทหารเราได้ไปประหารชีวิตที่จะแลกแก
อย่าไปเตะมันพ่อ อาญาเป็นคนกลาง
อย่าให้ถึงประหารชีวิตกันเลย หม่อมฉันออกรบมานับครั้งไม่ถ้วนแต่วันนี้กลับมาแพ้ให้กับกฎเกณฑ์และอำนาจหากพระองค์จะประหารใครขอประหารหม่อมฉันแทนนางเถิด
มันสายเกินไปแล้วความรักของทั้งสองมันได้ฆ่าคนที่รักไปแล้ว
ราชโองการถูกประกาศ ทหารนำวันทองออกไป ขุนช้างรั้งไว้ด้วยความสำนึกผิด จมื่นไวยบุกเข้ามาด้วยความโกรธ ก่อนที่วันทองจะถูกพาไปสู่ลานประหารอย่างไม่อาจหลีกหนี
ทำไมทำไมแม่ทองถึงไม่เลือกฉัน
ไว้พอเถอะลูกอย่าให้ความโกรธนี้พาให้เจ้ากลายเป็นคนผิดอีกคน
พ่อปล่อยฉันพ่อ ไอ้ขยำพ่อที่กล่าวของมึงมาแม่กูประหาร
ไว้พอเถอะลูก
แม่ แม่ไม่รักฉันแล้วเหรอทำไมทำไมแม่ถึงไม่เลือกฉัน เฮ้ยอย่าเอามือสองบอกมึงไปจับแม่กูไอ้กูเห็นมึงยุ่งแม่กูอีกกูจะฆ่ามึงซะไอ้คุณจ้าง
ไว้ฟังพ่อให้ดีนี่คือพระราชอาญาถ้าเจ้าขัดขืนเจ้าจะถูกจับและใครจะช่วยเหลือแม่เอง
เอาไว้ฉันขอโทษ
จมื่นไวยทรุดคุกเข่าท่ามกลางความเงียบ เฝ้ารอพระเมตตาเป็นความหวัง สุดท้ายก่อนที่ดาบจะตกสู่ชีวิตของผู้เป็นแม่
กลับไปเถอะพอไว พระองค์ท่านออกราชโองการมาแล้ว คงไม่เปลี่ยนใจหรอก
เงยหน้าขึ้นเถิดในวัยใกล้ถึงเวลาประหารวันทองแล้วข้าคงอภัยโทษให้แม่เองไม่ทันแล้ว งั้นจงเอาธงนี้ไป และให้แจ้งกับทหารว่าให้ยกเลิกการประหาร
เป็นพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ
ยามนั้นลานประหารยังไม่เปื้อนเลือด แต่กลับเต็มไปด้วย ฟ้าหมุนราวร่วมโศกกับชะตาหญิงผู้หนึ่ง วันทอง ซึ่งถูกตัดสินด้วยคำว่าสองใจ ทั้งที่ตลอดชีวิตนางไม่เคยมีสิทธิ์เลือกหัวใจของตนเอง เสียงกลองดังขึ้น ผู้คนจับจ้องด้วยความเงียบ วันทองคุกเข่าอย่างสงบ มิได้ร้องขอชีวิต หากแต่ยอมรับชะตากรรมอย่างพ่ายแพ้ต่ออำนาจและสังคม น่าจะได้ฤกษ์แล้ว เพชฌฆาตเริ่มการประหารได้ เสียงกลองดังทุ้ม เพชฌฆาตดำดาบกลางลานประหาร คมดาบวาววับดั่งคำตัดสินที่ไม่อาจหลีกหนี วันทองนั่งนิ่งไม่หวาดกลัวความตาย แต่เจ็บปวดที่ไม่เคยมีใครฟังเสียงนาง ดาบหมุนวนในอากาศ นับถอยหลังชีวิตผู้หนึ่ง ก่อนที่ชะตาจะถูกฟันลงอย่างไร้ความเมตตา
แม่ทอง แม่จ๋า
แม่ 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 แม่ไม่ ไม่ เฮ้ย ไอ้ผู้ชายพอมึงทำให้แม่กูต้องตาย ไอ้ชาติชั่ว
พอแล้วลูกให้แม่เจ้าไปอย่างสงบเถิดอย่าให้ความเจ็บนี้ทำลายชีวิตเจ้าอีกคน
เสียงร่ำไห้ดังแทนคำอำลา ความรัก ความแค้น และอำนาจได้พรากชีวิตหญิงผู้หนึ่งไปแล้ว เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าในหัวใจของผู้คน เรื่องราวของวันทองได้สะท้อนให้เห็นถึงชะตากรรมหญิงผู้หนึ่ง ซึ่งต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจและคำตัดสินของสังคม โศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของวันทองเพียงผู้เดียว หากแต่เป็นผลของความยุติธรรมและค่านิยมในยุคนั้น นี้เป็นผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการแสดงครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอด สุดยอด